Believe in love it, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh baby, I don't need you love me, hey, hey.
สวัสดีครับ ในวันนี้ผมมีคอมเมนต์ของชาวโลกนะครับที่มีทัศนคติของกีฬาเซปักตะกร้อนะครับมาให้ทุกคนได้รับชมกันครับ ซึ่งในคลิปนี้เป็น EP ที่ 2 นะครับสำหรับกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามากันที่คอมเมนต์ที่ 1 เลยครับ ก็มีคนนะครับมาให้ข้อมูลไว้ว่า นี่คือกีฬาพื้นบ้านที่มีพื้นเพมาจากหมู่เกาะนูซานตารา โดยเฉพาะอาณาจักรมาลายู ซึ่งคนไทยเรียกว่าตะกร้อ ซึ่งชาวมาเลเซียเรียกว่าเซปักตะกร้อ และชาวฟิลิปปินส์เรียกกีฬาชนิดนี้ว่าสีปา สำหรับประเทศไทยและทุกประเทศในอาเซียน กีฬานี้เป็นกีฬาที่ต้องมีในประเทศ เมนต่อไปครับทำไมถึงไม่บรรจุในกีฬาโอลิมปิกนะ มันส่งพลังมากเลย และหลังจากเมนนี้นะครับก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ว่า เพราะคนขาวและดำทำไม่ได้ เลยพวกเขาไม่ต้องการให้คนเอเชียได้รับเหรียญมากเกินไปในกีฬาโอลิมปิก แล้วก็มีคนมาตอบอีกนะครับ เพราะมีเพียงไทย มาเลเซีย และอีกไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่สามารถเล่นได้ในระดับสูงสุด และพวกเขาจะครองอย่างสมบูรณ์ แล้วก็มีคนมาตอบอีกนะครับ จริงๆ แล้วกีฬาที่จะเข้าโอลิมปิก กีฬานั้นต้องมี 75 ประเทศที่เล่น ในขณะนี้มีเพียงประมาณ 40 ประเทศ หรือน้อยกว่านี้ ดังนั้นต้องแสดงความรักเพื่อให้กีฬานี้เป็นที่รู้จักเป็นต่อไปครับ นี่เป็นกีฬาที่ประเมินค่าต่ำที่สุด ฉันไม่ชอบกีฬานี้ด้วยซ้ำแต่มันค่อนข้างดูน่าสนใจและยากมาก และหลังจากเมนนี้นะครับ ก็มีหลายคนเลยนะครับ มาตอบเมนนี้นะครับก็โดยท่านนี้นะครับได้ตอบไปว่า มองดูการโจมตีพวกนั้นสิ มันสามารถทำลายหลังได้เลยนะ แล้วก็มีคนมาตอบอีกนะครับอ่าฮ่าพูดไม่ได้ว่ากีฬานี้ไม่น่าสนใจ เพราะมันอันตรายมาก และมีนักปีนเขาหลายคนหรือผู้ชาย ที่พยายามดึงประจุจำนวนมากที่เสี่ยงชีวิต และยังมีคนสนใจอยู่ แล้วก็มีคนมาตอบอีกนะครับ เชื่อฉันเถอะว่ามันยากจริงๆฮ่าฮ่าแล้วก็มีคนมาตอบเมนนี้อีกนะครับ หากเป็นเพียงแค่พื้นฐาน คุณสามารถเรียนรู้ได้เวลาประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี แต่สำหรับท่ากายกรรมเหล่านั้นต้องมีการฝึกอบรมเพิ่มเติม ฉันเคยเล่นตอนมัธยมต้นที่มาเลเซีย มันเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยแหละ แล้วก็มีคนมาตอบอีกนะครับ ผู้ที่เหมาะสมที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด เซปักตะกร้อไม่ใช่กีฬาง่ายๆนะ แล้วก็เช่นเดียวกับอีกคนนะครับ ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า มันไม่ใช่ลูกฟุตบอลที่อยู่บนพื้น แต่ในเซปักตะกร้อคุณต้องควบคุมบอลขึ้นไปในอากาศ และตีกลับให้ฝ่ายตรงข้ามด้วยเทคนิคการเตะอย่างชาญฉลาด เมนต่อไปครับ นี่มันอัศจรรย์มาก เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นกีฬานี้ ฉันเป็นนักกีฬาปากัวจากบัลแกเรีย และเพื่อนๆจะต้องชอบเซปักตะกร้ออย่างแน่นอน อัจฉริยะ และหลังจากเมนนี้นะครับ ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ว่า กีฬานี้เล่นที่โรงเรียน บ้าน และทุกที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมนต่อไปครับ กีฬานี้ต้องการทำเป็นอนิเมะ และหลังจากเมนนี้นะครับ ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ว่า ขออภัยด้วยนะ กีฬานี้ดีเกินไปสำหรับอนิเมะ เมนต่อไปครับ คิดว่าเซาหลินเป็นแค่หนัง แต่มันมีจริง และหลังจากเมนนี้นะครับ ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ว่า มันไม่เหมือนเซาหลินแต่เหมือนมวยไทย เตะสูงและพลิกคว่ำมากมาย แล้วก็มีคนมาตอบอีกนะครับ มันไม่ใช่เซาหลินซ็อกเกอร์ มันชื่อว่าเซปักตะกร้อ ซึ่งเล่นกันมานานแล้วในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมันไม่เกี่ยวอะไรกับเซาหลินเลย เพราะคำว่าเซปักมาจากมาเล และตะกร้อมาจากภาษาไทย เมนต่อไปครับ ตอนนี้เกาหลีญี่ปุ่น อินเดีย และแม้แต่สหรัฐอเมริกา ได้พัฒนาเกมของพวกเขาอย่างมาก หวังว่าสักวันตะกร้อจะเข้ากีฬาโอลิมปิก และหลังจากเมนนี้นะครับ ก็มีคนมาตอบว่า และมีเยอรมนีอีกเพื่อน เมนต่อไปครับ บ้าที่พวกเขาสามารถจดจ่อและประสานงานเมื่อเคลื่อนไหวเช่นนั้นจำนวนความแข็งแกร่งของแกนกลางนั้นน่าทึ่งมาก เมนต่อไปครับ นี่มันวอลเลย์บอลเวอร์ชั่นสุดขีด ทักษะที่ยอดเยี่ยมของผู้เล่น รักกีฬานี้ เมนต่อไปครับ ฉันชอบการกระทำที่สวยงามและความตื่นเต้นของกีฬานี้ เมนต่อไปครับ ประทับใจในความสามารถของผู้เล่นเหล่านี้มาก แล้วก็เช่นเดียวกับอีกคนนะครับ ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันเคยเล่นกีฬาชนิดนี้ตอนมัธยมปลายที่ฟิลิปปินส์ เนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งของวิชาพละศึกษาของพวกเรา กีฬานี้มันยากมาก และฉันบาดเจ็บที่ข้อเท้า เนื่องจากกระแทก และฉันไม่สามารถเล่นกีฬานี้อีกต่อไป แต่ฉันคิดถึงมัน ส่วนตัวผมเรียกสิ่งนี้ว่าวอลเลย์บอลแมว เมนต่อไปครับ เพื่อให้เป็นกีฬาโอลิมปิกต้องเล่นทั้ง5ทวีป ฉันหวังว่ามันจะติดอยู่ในยุโรปและในอเมริกา เมนต่อไปครับ การเคลื่อนไหวที่ดี ฉันสามารถบอกคุณได้ว่า ในยุโรปก็มีทีมอยู่บ้างนะ และหลังจากนี้นะครับ ก็มีคนมาตอบว่า ฉันยินดีที่ได้ยินสิ่งนี้ เมนต่อไปครับ ฉันคิดว่ากีฬานี้ต้องได้รับการยอมรับมากกว่านี้ ต่อไปครับ ฉันไม่เคยเห็นกีฬาชนิดนี้มาก่อน มันน่ากลัวมาก เมนต่อไปครับ พวกเขามีความสามารถในการยืดตัวและกระโดด ซึ่งในความคิดของฉัน พวกเขาสามารถกระโดดข้ามตาข่ายนี้ได้จากที่ใดที่หนึ่งโดยไม่ต้องวิ่ง เมนต่อไปครับ การควบคุมร่างกาย 100% เป็นสิ่งสำคัญในกีฬาชนิดนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้กระดูกหัก เมนต่อไปครับ ต้องรู้จักศิลปะการต่อสู้ตัวร้ายก่อนที่จะเล่นกีฬาที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ เมนต่อไปครับ อาจเป็นเกมที่ยากและเหนื่อยที่สุดในโลก ต่อไปครับ ฉันจำได้ว่าเพื่อนชาวอเมริกันคนหนึ่งของฉัน มาที่ฟิลิปปินส์และฉันก็พาเขามาที่โรงเรียนของฉันในขณะที่อยู่ในวัยเรียน เขาเห็นกีฬานี้และเขาประหลาดใจมาก เขาถามฉันว่านี่คือกีฬาประเภทใด เพราะนั่นเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นกีฬาประเภทนี้ ผมบอกเขาว่า เราเรียกมันว่าเซปักตะกร้อ และมีถิ่นกำเนิดที่ฟิลิปปินส์ ตอนที่เรากำลังจะกลับบ้าน เขาขอให้ผมไปเดอะมอลล์ซื้อลูกตะกร้อ เขารู้สึกทึ่งกับกีฬานี้มาก จนกระทั่งวันรุ่งขึ้น ฉันเห็นเขาซ้อมเซปักตะกร้อที่สวนหลังบ้าน ซึ่งมันเจ๋งมาก และหลังจากนี้นะครับ ก็มีคนมาตอบว่า ฉันแน่ใจว่ากีฬานี้ไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากฟิลิปปินส์ แล้วก็มีคนมาตอบอีกนะครับ ต้นกำเนิดของกีฬานี้ไม่เป็นที่รู้จักเนื่องจากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนใหญ่อ้างว่ามาจากประเทศเหล่านี้ แต่ประวัติศาสตร์บอกว่าเซปักตะกร้อส่วนใหญ่มีต้นกำเนิดในหมู่เกาะมาเล เมนต่อไปครับ ลองนึกภาพว่าพวกเขากลายเป็นนักฟุตบอลสิ มันคงวิเศษสุดๆ เมนต่อไปครับ ไอ้บ้าพวกนินจา เมนต่อไปครับ นี่คือกีฬาที่ประเมินค่าต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ของกีฬาที่ประเมินค่าต่ำเกินไป แล้วก็เช่นเดียวอีกคนนะครับ มาคอมเมนต์ว่าเหมือนหลุดมาจากเมทริกเลย ต่อไปครับ พวกเหล่านี้สามารถเป็นคิกบ็อกเซอร์ที่ยอดเยี่ยมได้ พวกเขาเคลื่อนไหวเหมือนแมวเลย แล้วก็ไปที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า กีฬานี้ต้องใช้ความสามารถด้านกีฬาอย่างมาก และการควบคุมร่างกาย คุณไม่สามารถสอนสิ่งนี้ได้จริงๆ เหตุใดจึงไม่เป็นกีฬาที่ยอดนิยมนะ ครับเนี่ยเป็นความรู้สึกนะครับของชาวโลกนะครับที่ได้เห็นถึงกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ และสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ และสำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมที่จะกดติดตามนะครับ กดไลค์ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ